จะต้องทำยังไงครับ เมื่อลิเวอร์พูลจะหมดสิทธิ์ใช้งานทั้งซาร่าและมาเน่ในช่วงเวลาสำคัญช่วงต้นปี ด้วยระยะเวลาหลายสัปดาห์กับการที่จะต้องส่งพวกเขาไปศึก African Cup of Nations นี่คือ ห้า ข้อปฏิบัติที่หงส์ควรทำเมื่อไร้ซาร่าและมาเน่ไปติดตามกันในหงส์เล่นเกมเล่าครับ สนับสนุนโดย SUZUKI MEGA Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายปี ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ รับข้อเสนอสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เลือกรับดีลดีขับฟรีสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน หรือเลือกรับส่วนลด อุปกรณ์ตกแต่ง มูลค่าสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท พิเศษ รับเพิ่มบัตรเติมน้ำมัน มูลค่า สามพัน บาท และบัตรชมภาพยนตร์ฟรี สอง ที่นั่ง เมื่อจองและรับรถวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หงเล่นเกมเล่าวันนี้นะครับ เราพากันมาชวนคุยเรื่องราวที่เป็นประเด็นที่เราเองก็วิตกกังวลอยู่ครับ เพราะว่าโมฮาเหม็ดซาร่าและซาดิโอมาเน่เนี่ยเป็นแนวรุกที่แหมพูดกันตามตรงครับ ความร้อนแรงของพวกเขาเนี่ยคือส่วนสำคัญที่ช่วยให้เราเกาะกลุ่มอยู่บนหัวตารางได้นะเวลานี้เลยนะฮะโดยเฉพาะกับซาร่านะครับที่จัดการไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ส่วนมาเน่นะครับร้อนแรงไม่แพ้กันครับจำนวนผลงานคือ เก้า ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ซึ่งทั้งคู่เนี่ยนะครับจะต้องเดินทางไปรับใช้ชาติในศึก African Cup of Nations ตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมถึง เก้า กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะครับและจากการคาดการณ์นะครับช่วงหงแดงของเราเนี่ยนะฮะจะหมดสิทธิ์ใช้งานทั้งคู่นะครับเป็นระยะเวลาทั้งหมด แปด นัดรวมทุกรายการครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าทีมชาติของพวกเขานะครับจะไปได้ไกลแค่ไหนในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับมันอาจจะกลายเป็นเดือนที่ยากลำบากมากๆของเจอร์เก้นคล็อปและก็ลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่านอกจาก African Cup of Nations แล้วเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของโควิดตัวร้ายอีกด้วยนะครับเมื่อถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลจะเผชิญปัญหาอะไรบ้างคุณภาพจะ drop ไปมากน้อยขนาดไหน ไปลุยกันครับ เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราพอทำได้นะฮะชะลอเวลาซาร่าและมาเน่เพื่อให้ทันบู๊ศึกลุ้นแชมป์ก่อนครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าศึก African Cup of Nations เนี่ยนะครับจะเริ่มฟาดแข้งตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคม ส่วนการประเดิมสนามนัดแรกในรายการนี้ของมาเน่กับทีมชาติเซเนกัลเนี่ยจะเริ่มต้นในวันที่ สิบ มกราคม ส่วนซาร่ากับทีมชาติอียิปต์ลงสนามวันที่ สิบเอ็ด มกราคมครับ เบื้องต้นเนี่ยนะครับหลังจบศึก Boxing Day ในเดือนธันวาคมเนี่ยนักเตะเหล่านี้ทั้งเกอิต้าซาร่าและมาเน่จะต้องเดินทางไปเข้าแคมป์ทีมชาติทันทีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมตามตารางของฟีฟ่าครับแต่ว่าโปรแกรมที่หนักที่สุดที่รอลิเวอร์พูลอยู่เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่เจอกับเชลซีวันที่ สอง มกราคมนะครับซึ่งไม่ว่ายังไงเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ที่ต้องเสียนักเตะกับทีมชาติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยขอชะลอซะหน่อยได้ไหมฮะเพื่อให้ทันบิ๊กแมตช์ดังกล่าวนะครับเพราะว่าเกมนี้อาจตัดสินชะตาการลุ้นแชมป์ของทั้งสองทีมได้เลยนะครับการเจอกับสิงห์บลูในเกมระดับนี้นะครับมันต้องคว้าสามแต้มให้ได้การมีซาร่าและมาเน่เนี่ยยังไงก็อุ่นใจกว่าแถมคุณไม่รู้ด้วยว่าเมื่อถึงแมตช์ดังกล่าวนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานใครอีกบ้างนอกจากพวกเขาทั้งคู่นะครับซึ่งคล็อปป์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ระบุว่าเขาไม่แน่ใจนะว่าซาร่าและมาเน่เนี่ยจะสามารถลงเล่นเกมดังกล่าวได้หรือเปล่าแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะพยายามพูดคุยและหาทางออกสำหรับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันคือถ้ามองในแง่ดีนะครับถ้าสโมสรและทีมชาติมีการประนีประนอมกันเนี่ยขอแบบขออีกหนึ่งนัดได้ไหม แล้วค่อยปล่อยให้ทั้งคู่เดินทางไปเข้าแคมป์เนี่ยก็ต้องรอฮะว่าบทสรุปจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าเป็นไปได้นะผมคิดว่าอาจจะคุยกันได้แข่งจบปุ๊บแล้วค่อยบินไปเพราะว่ามีกระแสข่าวบอกว่าก็เป็นการเจรจาในรูปแบบนั้นแล้วอาจจะส่งผลสำเร็จหลายต่อหลายสื่อเช่นเดียวกันนะครับก็รอติดตามแต่ผมคิดว่าการได้ซาร่ามาเน่อยู่ในสนามในเกมเจอเชลซีเนี่ยมันช่วยลิเวอร์พูลได้เยอะมากครับอ่ะถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าไปแล้วเริ่มยังไงต่อดีครับข้อที่สองนะครับเราต้องเริ่ม rotation ตัวรุกเพื่อรักษาร่างกายซาร่าและมาเน่เตรียมพร้อมยามไร้ทั้งคู่ช่วยทีมนะครับเดือนธันวาคมกับ Boxing Day ครับเรียกได้ว่ามีโปรแกรมถี่มากๆเริ่มด้วยการเปิดรังโดยนิวคาสเซิลในวันที่สิบหกธันวานะฮะส่วนแมตช์ล่าสุดที่บุกไปเสมอท็อตแนม สองสอง ในวันที่สิบเก้าธันวาเห็นได้ชัดว่าทีมกำลังมีปัญหาเพราะโควิดเล่นงานนะครับถ้าการแข่งขันหลังจากนี้ไม่มีการเลื่อนเนี่ยลิเวอร์พูลจะต้องเดินหน้าต่อทั้งทั้งที่สภาพทีมไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยการเปิดบ้านเจอเลสเตอร์ซิตี้ในลีกคัพในค่ำคืนวันที่ยี่สิบสามธันวานะครับก่อนจะกลับมาแข่งในลีกด้วยการเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดในวันที่ยี่สิบหกธันวาต่อด้วยการเยือนเลสเตอร์ซิตี้ในคืนวันที่ยี่สิบแปดธันวาแล้วก็จบ Boxing Day ด้วยการไปเยือนเชลซีในวันที่หนึ่งมกราคมครับคือบอกเลยว่าโปรแกรมเตะกันถี่ขนาดนี้มันมีความจำเป็นอย่างมากนะครับที่จะต้อง rotation ทีมเพราะถ้าใช้ทั้งซาร่าและมาเน่ลงสนามทุกๆนัดเนี่ยแล้วถ้าพวกเขาต้องไปลุยศึกหนักกับทีมชาติต่ออีกเนี่ยนะครับมันจะไม่เป็นผลดีต่อสภาพร่างกายของทั้งคู่แน่นอนนะครับและชัดเจนที่สุดเลยมันจะส่งผลต่อเนื่องในระยะยาวต่อทีมของเราที่อาจจะมีโปรแกรมหนักๆรอคอยอยู่ทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งมันจำเป็นต้องมีพวกเขาเหมือนกันนะครับหลังจากผ่านโปรแกรม Boxing Day มาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานซาร่ามาเน่ถ้าหากไม่สามารถเจรจายื้อเวลาให้พวกเขาลงเล่นให้กับเกมเชลซีได้เนี่ยมันก็ต้องมีแผนรับมือนะครับก็อาจจะเป็นทาคุมิมินามิโนะที่ก็ทำผลงานได้ดีมากขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับจนได้รับคำชมจากเจอร์เก้นคล็อปและเป๊ปลินเดอร์ถึงพัฒนาการของเขาอย่างเดียวที่เขารอคอยนะครับคือโอกาสครับและการที่มินามิโนะได้ลงสนามชิมลางในเดือนธันวาคมบ่อยๆกว่านี้เนี่ยอาจจะเป็นผลดีก็ได้เพราะมาถึงเวลาที่ซาร่ามาเน่ต้องไปรับใช้ชาติจริงๆเนี่ยแข้งชาวญี่ปุ่นรายนี้จะได้มีความพร้อมก่อนลงสนามช่วยทีมร่วมกับเดียโกโชตาและโรเบโตฟิมิโนครับนอกจากนี้นะครับยังมีเคอร์ติสโจนที่ติดโควิดดีว็อกโอริกี้ที่กำลังเรียกความฟิตซึ่งน่าจะกลับมาได้ในเร็ววันนะครับรวมถึงอเล็กซ์ออกเลเชมเบอร์เลนที่สามารถขยับไปช่วยทางริมเส้นได้อีกด้วยต้องรอดูนะครับว่า เจ เค เนี่ยจะพิจารณาจัดทัพยังไงนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลผมว่าก็อัดจัดเต็มไปเลยก็ได้ครับแล้วอาจจะพักในอ่าแน่ๆแหละคือพักเกมกลางสัปดาห์นี้ต้องพักไม่ต้องเล่นนะฮะเพราะว่ามันเป็นเกมลีกคัพก็ให้เด็กๆลงไปเล่นกันนะครับแล้วซาร่ามาเน่เนี่ยอาจจะมาลงในอีกสามเกมหลังที่เราพูดถึงนะฮะลีดส์แล้วก็เลสเตอร์รวมถึงเชลซีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ผมคิดว่าสักนาทีที่หกสิบอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ส่งพวกมินามิโนะหรือตัวสำรองเนี่ยลงไปสัมผัสเกมบ้างเพราะว่ามันต้องปรับจังหวะให้คุ้นชินกับการที่ไม่มีซาร่าและมาเน่ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับข้อที่สามครับแน่นอนฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับเพราะเราฝากความหวังไว้กับโชต้าและฟิมิโน่ได้เลยฮะ <laughs> การไม่มีซาร่าและมาเน่ครับหน้าที่ของการเป็นแกนหลักในแดนหน้าจะตกไปอยู่กับโชต้าและฟิมิโน่ทันทีนะครับแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยต้องช่วยกันประคองและช่วย support แข้งตัวรุกอีก หนึ่งถึงสอง คนที่รับโอกาสในช่วงเวลานั้นๆครับปัจจุบันนี้นะครับโชต้ามีตัวเลขการทำประตูที่น่าพอใจครับยิงไปแล้วสิบเอ็ดประตูกับอีกสองแอสซิสต์จาก ยี่สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการในขณะที่บ๊อบบี้ครับฟิมิโน่เนี่ยลงสนามไปทั้งหมดสิบสามนัดทำผลงานหกประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ตัวเลขอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่เขาก็มีบทบาทสำคัญหลายๆครั้งยามที่ลงเล่นเหมือนกันนะจ๊ะตอนนี้เจ้าตัวกำลังเร่งความฟิตกลับมาลงสนามได้แล้วนะครับหลังได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่เกมชนะแอตเลติโกมาดริด สองศูนย์ ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเดือนธันวาคมนี้ครับฟิมิโน่จะได้รับโอกาสของเขาอีกครั้งหนึ่งแน่ๆครับแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังก็คืออาการบาดเจ็บครับถ้าคุณไม่มีซาร่าไม่มีมาเน่ และนักเตะอย่างฟิมิโนและโชต้าได้รับอาการบาดเจ็บอีกเนี่ยจะส่งผลหนักอย่างแน่นอนนะครับและยิ่งมีเชื้อโควิดระบาดที่อังกฤษอีกด้วยเนี่ยโอ้โหผมปวดหัวมากเลยถ้าขาดไปทั้งหมดสี่คนเนี่ยกูจะเอาใครเล่นวะ <laughs> แต่เอาเป็นว่าผมเชื่อนะว่าฟิมิโนและโชต้าเนี่ยจะแบกแนวรุกได้นะฮะแล้วก็ต้องรอดูว่ามินามิโนะจะก้าวข้ามผ่านจุดที่ตัวเองหวาดกลัวได้ไหมก็คือการก้าว step up มาเพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่าเขาเหมาะที่จะสวมเสื้อลิเวอร์พูลนะครับก็รอดูผมคาดหวังกับมินามิโนะแล้วก็ดิวอกโอริกี้นะฮะแต่ว่าฮาวิเอเลียสเนี่ยหลายคนบอกว่าพี่เกมฮาวิเอเลียสจะกลับมาได้ไหมเร็วสุดก็น่าจะเดือนกุมภาซึ่งพอเดือนกุมภาเนี่ยมาเน่กับซาร่าก็อาจจะกลับมาแล้วไงฮะมันก็แน่นอนหลักการกลับมาคงดีแต่ว่าถ้าในช่วงของ African Cup of Nations เนี่ยน้องน่าจะหายไม่ทันนะครับแต่ถ้าหายทันนี่คือปาฏิหาริย์มากๆเลยนะก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับประเด็นที่สี่นะครับเมื่อไม่มีซาร่าและมาเน่เนี่ยนอกจากประเด็นเกมรุกแล้วเนี่ยผมว่าเกมรับเองก็สำคัญนะฮะและต้องปรับเหมือนกันนะครับหลายคนอาจสงสัยว่าแบบการขาดซาร่ากับมาเน่มันส่งผลต่อเกมรับยังไงใช่ไหมคืออย่างนี้ครับแม้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีเกมรุกที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆยิงไปห้าสิบประตูจากสิบแปดนัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้เนี่ยแต่พวกเขาก็พลาดท่าโดนคู่แข่งยิงถึงสิบห้าประตูนะครับซึ่งเสียประตูมากกว่าคู่แข่งลุ้นแชมป์อย่างซิตี้และเชลซีนะข้อนี้คือเราไม่เทียบกับทีมอื่นนะฮะเราเทียบกับซิตี้และเชลซีการพลาดท่าเสียประตูง่ายๆเนี่ยมันเพิ่มความลำบากให้แนวรุกที่ต้องไล่ยิงประตูทวงคืนนะครับยกตัวอย่างเช่นในเกมที่แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ด สามสอง หรือว่าเกมที่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด สามสาม แล้วก็แมตช์ที่โดนไบรตันตามตีเสมอ สองสอง ทั้งที่นำเขาก่อน สองศูนย์ เนี่ยหรือแม้กระทั่งแมตช์ล่าสุดที่เสมอกับสเปอร์ สองสอง เนี่ยการไร้แดนกลางตัวหลักรวมถึงการเสียฟานไดไปเพราะโดนโควิดเล่นงานเนี่ยนะครับมันทำให้เราได้เห็นแผนของเกมรับมากยิ่งขึ้นครับหลายครั้งเนี่ยเราสามารถเอาตัวรอดเพราะแนวรุกที่ยังอันตรายเสมอนะครับไม่ว่าจะเผชิญกับรูปเกมแบบไหนยิงประตูได้เยอะแต่ก็เสียเยอะคือการอธิบายถึงสถานการณ์นี้เกมรุกคุณยิงประตูได้มากแค่ไหนก็ตามแต่เกมรับก็ยังมีช่องโหว่ให้เสียประตูเสมอเนี่ยมันก็ยากที่จะคว้าสามแต้มถูกไหมล่ะครับการขาดหายไปของซาร่าและมาเน่มันอาจมีผลกระทบต่อจำนวนประตูและเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยเราควรมีเกมรับที่แน่นหนาและรัดกุมมากยิ่งขึ้นครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในระยะหลังเนี่ยแนวโน้มเรื่องเกมรับดีขึ้นหลังจากที่ฟานไดกลับมาซึ่งถ้าฟานไดกลับมาทันและคุมแผงหลังคู่กับเจลมาติปเพราะว่าห้าเกมหลังในลีกตอนนี้ทั้งคู่ประจำการในลีกสามารถเก็บ clean sheet ได้ถึงสี่นัดนะครับต้องยอมรับว่าฟานไดมีจุดเด่นมากกว่าโกนาเต้แล้วมีฟานไดยังไงก็อุ่นใจกว่าครับก็ต้องลุ้นให้เขากลับมาได้โดยเร็วที่สุดมันเป็นความจริงนะครับที่ว่าถ้าเกมรับเข้าฟอร์มเสียประตูน้อยผลกระทบต่อการขาดหายไปของซาร่าและมาเน่ก็จะน้อยลงครับเพราะว่าเมื่อทีมไม่เสียประตูโอกาสในการทำประตูยังเปิดกว้างและไม่กดดันมากนักก็มีโอกาสในการที่จะสร้างสรรค์เกมได้ดีกว่าเดิมครับนี่คือการเล่นฟุตบอลครับเล่นกันเป็นทีมทั้งเกมรับและเกมรุกครับ choice สุดท้ายนะครับอันที่ห้าครับไม่มีทางเลือกอื่นฮะนี่คือเป็นแนวปฏิบัติที่น่าจะคุ้นชินกันที่สุดแล้วครับนั่นคือการดาวรุ่งขึ้นมา support ครับเจนคล็อปเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขามีแผนรับมือหลังจากที่ไม่มีซาร่าและมาเน่ในเดือนมกราคมโดยได้กล่าวนะครับว่าเรารู้อยู่แล้วถึงเรื่องไม่มีซาร่าและมาเน่ในเดือนมกราคมเราต้องจัดการกับมันเราจะจัดการกับมันยังไงเราจะได้เห็นกันในเดือนมกราคมนี้ตอนนี้ผู้คนบอกว่าเราต้องเซ็นสัญญากับสองกองหน้าที่มีคุณภาพเท่ากับซาดิโอมาเน่และโมซาร่าแต่ว่านั่นไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาเพราะเราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ดังนั้นเราต้องหาทางแก้ไขกันในเดือนมกราคมคือถ้าอิงจากบทสัมภาษณ์ของเจนคล็อปเนี่ยนะฮะดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้มี plan จะซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาทดแทนซาร่ากับมาเน่เลยแม้แต่น้อยนะครับแล้วก็ ถ้าย้อนกลับไปในตลาดเดือนมกราคมครั้งที่แล้วเนี่ยเราเองก็เผชิญปัญหากับแนวรับบาดเจ็บก่อนจะเสริมทัพด้วยการยืมตัวโอซานคาบักมาจากชาลเก้และซื้อเบนเดวิชมาจากเปรสตันซึ่งมันก็อาจจะช่วยได้บ้างในระยะสั้นนะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้ work สักเท่าไหร่สิ่งที่ work และเข้าตาจริงๆนะเวลานั้นเนี่ยนะครับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็พิจารณาในการดันดาวรุ่งขึ้นมา support ไม่ว่าเป็นนาธาเนียลฟิลิปส์นะครับเคอร์ติสโจนคิวินกิลเลเฮอร์ฮาวิเอเลียตตอนนั้นก็ก้าวขึ้นมานะฮะมีส่วนร่วมนะครับแข้งเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะว่าแข้งเยาวชนของเราเองเนี่ยก็มีของนะครับซึ่งถ้าพูดถึงแนวรุกดาวรุ่งนะฮะชื่อของฮาวิแบลร์และไคลี่กอร์ดอนเนี่ยอาจเป็นตัวเลือกที่ได้รับพิจารณาเพราะว่าเขาทั้งคู่เนี่ยต่างได้รับโอกาสจากเจอร์เก้นคล็อปในการประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่มาแล้วทั้งสิ้นนะครับฮาวิแบลร์ในวัย สิบแปด ปีเนี่ยเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายครับและสามารถขยับไปเล่นกองหน้าได้ทรงการเล่นของเขาเนี่ยอาจจะเข้าทางกับระบบของคล็อปครับโดยเฉพาะในเรื่องของร่างกายและพละกำลังนอกจากนี้นะครับยังมีจุดเด่นในการเลี้ยงบอลและความเร็วอีกด้วยนะฮะแต่ก็ต้องเสริมกระดูกกันหน่อยนะอีกคนนึงครับแคดดี้กอร์ดอนครับเพิ่งย้ายมาจากดาร์บี้เคาน์ตี้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาปัจจุบันฝากสถิติกลายเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดอันดับที่ห้าในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลนะครับที่ลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลด้วยวัย สิบหก ปี สิบเอ็ด เดือน ห้า วันครับจุดเด่นของกอร์ดอนคือการเลี้ยงบอลนะครับมีความคล่องแคล่วแล้วก็มีทักษะความสามารถเฉพาะตัวรวมไปถึงความมุ่งมั่นในสนามครับเจ้าหนูวัย สิบหก ปีรายนี้ยังมีความสามารถในเรื่องของการจบสกอร์และการผ่านบอลที่ดีเยี่ยมโดยมี killer pass เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นด้วยนะครับแถมยังเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกอีกด้วยสองคนนี้ก็อาจจะเป็น choice หนึ่งครับในทางเลือกที่จะแก้ไขปัญหาถ้าไม่ซื้อใครเข้ามานะครับแต่ใจจริงนะครับใจจริงฟังปากเกมเองชัดๆมึงซื้อเถอะครับ ใครก็ได้ ลาฟินยาโบเบนมึงซื้อนะครับถ้าอยากจะลุ้นแชมป์มึงซื้อนะครับว่าได้โปรดแล้วครับ นะฮะ มึงซื้อเถอะ สั้นๆวันนี้นะฮะไปติดงกซะแล้ว ซื้อเถอะครับจบๆกันไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการไม่มีซาร่าและมาเน่มันส่งผลต่อทีมแน่ๆนะครับและสถานการณ์โควิดณตอนนี้มันหนักหน่วงแค่ไหนก็ต้องรอดูกันต่อไปครับงานหนักครั้งนี้ตกไปอยู่ที่เจเกนคล็อปแล้วครับว่าจะแก้ไขปัญหายังไงเพื่อลดผลกระทบดังกล่าวให้มากที่สุดและพวกเราแฟนบอลนะฮะก็ต้องให้กำลังใจเจเกนคล็อปและทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนรวมถึงนักเตะทุกคนกันเยอะๆวันนี้ก็จบครบทุกประเด็นแล้วครับสำหรับหงเล่นเกมเล่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองนะครับโดยเฉพาะในเพจเนี่ยฝากกดแชร์เยอะๆหน่อยนะฮะเพราะช่วงนี้แย่เหลือเกินรวมถึงใน YouTube เองเนี่ยยอดก็ drop มากๆยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะฮะถ้าคุณชอบแล้วก็อยากจะฟังคลิปแบบนี้อีกอยากฟังประเด็นไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ